ผมโอนเงินออกจากบัญชีครับผมเลขท้ายหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดครับที่เปิดภายใต้ชื่อคุณคุณเชษนะครับผม
ครับ
ได้ทำการโอนเงินออกไปเป็นจำนวนเงินนะครับสี่หมื่นแปด พันร้อย ครับ
ฮัลโหลเสียงเสียงมันไม่ชัดเลยอะครับ คุณใช้ระบบโทรศัพท์ระบบอะไรครับเนี่ยสัญญาณไม่ดีเลยคุณโทรหาลูกค้าคุณใช้ระสัญญาณระบบอะไรเนี่ย ฮัลโหล
อะไรนะครับ
สัญญาณไม่ดีเลยครับ
อะไรเหรอครับผม
อ่า อ่าอ่าคุณพูดใหม่เลยอ่าว่าไงครับสัญญาณไม่ดีเลยอ่าพูดมาเลยตอนนี้ได้ได้ยินแล้วครับอ่าว่ามา
อ่าเพราะว่าที่ผมติดต่อเข้ามาได้มีการทำธุรกรรมในส่วนนี้ครับที่บัญชีที่ลงท้ายด้วยหนึ่งจุดศูนย์เจ็ดครับผม ที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนะครับ
ครับ
ได้ทำการโอนเงินออกไปเป็นจำนวนเงินนะครับผมสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทครับผม
ครับ
แต่ไม่สามารถทำธุรกรรมในส่วนตรงนี้ได้ครับเพราะเนื่องจากว่าได้โอนเงินไปยังบัญชีปลายทางที่ถูกอายัดครับผม
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณนะครับเป็นผู้ทำธุรกรรมในส่วนตรงนี้หรือเปล่าครับ
เอ่อบัญชีกรุงไทยผมมีหลายบัญชีมากเลยผมมีหลายหลายจังหวัดอันนี้อันนี้ของจังหวัดอะไรนะฮะเผื่อผมจะจะนึกออก
ที่จังหวัดนครราชสีมาครับผมและได้บัญชีนะครับ
โอ้นครราช นครราชสีมาเลยเหรอครับโอ้ โอเคโอเค
ใช่ครับผมคุณได้เป็นคนเดินทางมาเปิดบัญชีตรงนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อจากอันนี้กรุงไทยนครนครอะไรนะฮะนครศรีธรรมราชหรือนครปฐมนะฮะ
อันนี้อันนี้คือ อันนี้คือที่ผมติดต่อเข้ามานะครับเพราะเนื่องจากว่าผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับอยู่สำนักงานใหญ่ครับผม
สำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ที่
แต่ว่าบัญชีของคุณนะครับที่ลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ
ที่อยู่แถวตลิ่งชันหรือเปล่าครับใช่ไหม
ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับผม
อ่าสำนักงานใหญ่อยู่อยู่อยู่แถวตลิ่งชันหรือเปล่า
อยู่แถว พัฒนากทมนะครับ
อยู่อยู่แถวตลิ่งชันใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
ผมอยู่แค่สุขุมวิทครับผมแถวเขตพัฒนากทมในส่วนนี้นะครับ
อ๋อสุ
ตลิ่งชันครับผม
สุขุมวิทเหรอแถวที่มันอยู่ใกล้ๆงามวงวานหรือเปล่าฮะไอไอสาขาใหญ่เนี่ยใช่ไหมฮะ อ้าวเฮียวางเลยกู จะ